สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถของเราคือเจ้า NSR 150 RR นั่นเองนะครับ คือเนี้ยเราเปิดช่องใหม่ชื่อว่าช่องการเดินทางของ NSR นะครับทีนี้เราก็จะมาแนะนำ รถของเราก่อน ว่ารถของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เป็นรถที่สไตล์ไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ายุคผมอะผมก็เกิดไม่ทันหรอก รถคันนี้ ทีนี้ ไปเห็นตาม Facebook หรือเห็นตามสื่ออะไรเงี้ยชอบไง ชอบในรูปลักษณ์ของเขาโฉบเฉี่ยวใช่ไหม90ใช่ปะเรียกว่า 2T 90อะไรอย่างงี้แล้วเราก็ชอบ 2จังหวะชอบรถ2จังหวะด้วยเพราะว่ารถ2จังหวะเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยมันจะไม่เหมือน4จังหวะ มีควันมีอะไรอย่างเงี้ยชอบแล้วก็ สไตล์ของเขาคือรอบหรือที่เรียกกันว่า วาล์วเปลี่ยนวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนั่นเองมาดูตรงนี้ นี่ไง เนี่ย RC วาล์วเห็นไหมครับแต่มันจะไม่ค่อยชัด ตามสภาพตามการใช้งาน รถ 1997 นะ 40 หรือ 41เนี่ยแหละ20 กว่าปีก็ตามสภาพครับ RC วาล์วนี่แหละคือต้นเหตุของวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนมา ต่อไป คือรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมอะได้มาก็ สภาพนี้แหละแต่แค่ มันจะเป็นกลางๆเขาเรียกว่ารถอะไรนะรถเล้าไก่ ไกลไปปะ ก็มาเก็บไม่เยอะได้มาสภาพถือว่าสภาพดีดวงดีถือว่าดวงดีได้สภาพสวย แต่ว่ามันไม่มีมัดไฟมาเราก็เลยมาใส่มัดไฟ เอามาดูเนี่ยเห็นไหมชุดซี่มันก็จะตามสภาพตามรอยตามอายุการใช้งานนะครับ ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องความร้อน หม้อน้ำไม่จบ ผมก็เลยมาจัดนี้เลย มีเนียมหม้อน้ำมีเนียมข้างในนี้ นี่เห็นไหม หม้อน้ำมีเนียมหนึ่งลูกใช่ไหมสวยๆโล่งๆเลยครับ ตัดยาวๆเลยความร้อนไม่มีขึ้นแน่นอน โอเค ก็ไม่มีอะไรนะก็ต่อไปก็นี่ ต่อไปก็จะเป็นเกียร์โยง นะ เกียร์โยงมันก็จะดูโล่งๆสวยๆหน่อย แล้วแต่ว่าใครชอบก็ชอบเดิมๆก็มีครับแต่ว่าส่วนผมก็พอดีมีอะไรพอดีก็เลยจับมาใส่ลองจับใส่ดูก็สวยดีก็เลยใส่ไปก่อน ทีนี้พวกนี้ก็ไม่ได้เก็บสภาพเดิมๆมีเก็บอันนี้หน่อยเดียวสีไม่เหมือนกันใช่ไหม สีไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร ตามสไตล์ นะครับ แล้วก็ อะไรอีกดี อ๋อทำเครื่องใหม่ด้วย เพราะว่า ของเก่าขับลูกสูบติดเพราะว่าปั๊ม 2T หรือปั๊ม 2T เนี่ยมีปัญหา ก็คือมัน ดับไปกลางอากาศเอ้ยไม่ใช่ปั๊ม 2T มันตายกลางอากาศตายในหน้าที่ใช่ปะทีเนี้ย 2T มันก็ไม่มีไปเลี้ยงลูกสูบก็เรียบร้อยแงดไปเลย แงดก็รู้อยู่ คนที่ขับรถ 2T 2จังหวะเนี่ยก็รู้อยู่ว่าละถ้าปั๊ม 2T ตายแล้วเราไม่ได้ผสมถังเงี้ย จบกำขาได้ทันอย่างเดียวถ้ากำขาไม่ทันก็ เก็บของของเขาให้เรียบร้อยแต่ผมกำขาทันก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนปั๊ม 2T 1 2T 1ตัว แล้วก็ ขวานใหม่เป็น ตอนแรกเป็นสาย standard มาเลยนะ59ป่ะไม่แน่ใจสาย standard ขวานเป็นสาย ใส่50อ่ะใส่50ขวานก็เลยดูแลรักษา ก็ใช้ได้ครับขี่ปกติขับไกลๆปกติแหละ จะไม่ปกติก็คือน้ำมัน <laughs> เรื่องตังเติมน้ำมันก็ไม่ปกติกินน้ำมันนิดนึง โอเคมาต่อ คือการที่เราจะเล่นรถ2ทีหรือ2จังหวะเนี่ยครับ เราจะต้องดูแลเป็นแบบ เบื้องต้นนะดูแลเบื้องต้นเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเขาเลยไม่ใส่ใจเขาเลยมันก็ตามสภาพครับรถมันนานก็ต้องดูแลกันไป อะไรที่เราพอจะทำได้อย่างเช่น2ทีหม้อน้ำน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ย ถ้า2 3อย่างเนี่ยครบอ่ะก็จะไม่มีปัญหา แต่2ทีเนี่ยมันจะน้ำมันเครื่องมันจะไม่ได้ไปเลี้ยงลูกสูบนะไม่ได้ไปฉีดหล่อเลี้ยงลูกสูบมันจะเป็นแค่เลี้ยงห้องเกียร์เฉยเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะเปลี่ยนไม่บ่อยมันจะไม่ค่อยดำ ผมจะเปลี่ยนก็โอ้โหปีนึงก็เปลี่ยนทีอะไม่ได้นับกิโลหรอกแต่บางทีก็ไม่ค่อยได้ขับด้วยแหละ แต่ว่ามันก็ขาดไม่ได้ไง แล้วน้ำรอเย็นน้ำอะไรก็เติม แม็กส่วนแม็กเนี่ยก็ไม่ใช่แม็กของเดิมนะ แม็กของเดิมเข้าเนี่ยมันจะเป็นแม็ก6ก้าน ของตากลมนะเขาเรียกตากลมมันจะเป็นแม็ก6ก้านแต่ผมชอบไอ้นี่ไง ชอบ3ก้านไง ก็เลยมีอะไรไปเอาแม็ก RW ใส่เองแปลงเอง ห้าบูทห้าอะไรมาใส่เองหมดเลย พอดีช่วงนั้นว่าง ก็ ต่อไปก็ ฝั่งนี้ <coughs> ก็จะไม่เดิมทีเดียวนะ แต่ก็จะเป็นรถสไตล์รถหนักรถหนักก็คือไส้แม็กไส้อะไรแต่ผมว่ามันดู ดิบๆดูเดิมๆดิแล้วมันก็จะดูเต็มๆอ่ะถ้าสมมติว่า มันไปใส่ล้อ18อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แนว <laughs> ไม่ใช่แนว ส่วนโซ่สเตอร์ก็ไล่ใหม่ไว้เป็น14 3 14 3 3 9เพราะตัวหนัก <coughs> ตัวหนักมันก็เลย กินกำลังเครื่องเกียร์6มันจะห้อยนิดนึง ส่วนพวกนี้ก็ของเดิมปกตินะครับไล่เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะไล่เก็บสี ความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ ใครที่เล่นรถสองจังหวะก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า ถ้าวาล์วเปิดนะครับแต่ที่บอกโลกเปลี่ยน ก็น่าจะได้สัก140 GPS น่าจะได้อยู่ครับแต่ก็ไม่กล้าขับเร็วเหมือนกันเพราะว่าชุดสี่ชุดอะไรเขาเก่าแล้วไม่รู้ว่าจะปลิวไปโดนรถใครไง บางทีถ้ามัน ยึดไม่ดีบางจุดมันก็แตกก็หักตามสภาพบางทีมันตากแดดบ่อยๆอย่างนี้ก็เรื่อง ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปก็จะ ถ่ายเกี่ยวกับการขับรถเดินทางไปทดสอบไปว่า ขี่ระยะไกลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามช่องใหม่ของเราด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับแล้วก็พูดผิดพลาดอะไรไปหรือว่าตรงไหนให้ความรู้ผิดไปก็ขอให้คอมเมนต์พูดคุยหรือ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นมีความรู้เบื้องต้นเหมือนกัน นะครับขอบคุณมากครับ